สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉัน ชุติมาพึ่งความสุข และอาจารย์วีระธีรภัทรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับมีคุณผู้ชมเนี่ยติติงผมมา
ค่ะ บอกว่าอะไรคะ
บอกว่าพูดเสียงดัง
อืม
แล้วก็พูดเร็ว
ค่ะ
นะเออ อันนี้จะแก้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยดูกันละกัน
ก็รับฟังเอาไว้
เขาบอกเวลาพูดอะเวลาพูดเสียงดังๆมากๆแล้วลดโทนมาเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมเสียงเนี่ยเขาดันขึ้นไม่ทันเสียงมันคนละเลเวลกันเลย
อันนี้เป็นทางเทคนิค
ไม่เป็นไร
<laughs> แต่บางทีเนี่ยนะคะ สีสันหรือว่าอากับอาการเนี่ยอาจจะเป็นไปตามอรรถรสข่าวนั่นเอง แต่ว่าอรรถรสข่าวในวันนี้คือมีการประชุมครม.อาจารย์ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจหลักๆ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกร และก็เป็นเรื่องของการบินไทย แต่วันนี้หลังจากการประชุมครม.ปกติแล้วท่านนายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่แล้วก็จะมาแถลง แต่วันนี้ท่านไม่ได้มาแถลง เพราะว่าติดภารกิจแล้วก็ต้องเตรียมตัวด้วย
ก็เขา เขาเข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่าการประชุม
ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎร วันพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
ตามกำหนด ที่กะกันไว้ก็จะต้อง ในวาระแรกของการประชุมเลยหลังจากประธานแจ้งเพื่อทราบหรือเรื่องอื่นๆแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการพิจารณาพระราชกำหนด ในขั้นต้นเนี่ยสามฉบับ
ค่ะ
แล้วก็มีฉบับที่สี่รองรับด้วยก็ใช้เวลาจะกี่วันก็ คิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็คงจะต้องพยายามเอ่อเอ่ออะไรล่ะเพราะต้องเป็นคนแถลง
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตัวคณะรัฐมนตรีก็ต้องไปด้วยถูกไหมคะเมื่อวานพรุ่งนี้
ใช่ใช่ใช่คือต้องแถลงอ่ะเพราะว่าต้องแถลงอธิบายความว่าทำไมถึงต้องออกพระราชกำหนดนี้
อืม ค่ะ
นะก็คงจะยืดยาวพอสมควรชี้แจงแต่ละอันอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของทางพวกพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะอภิปราย คล้ายๆว่าติติงนะ
เขามีความกังวลเกี่ยวกับการใช้เงินของพรก.กู้เงินนี้
อ่าก็ร้อยแปดร้อยแปด เอ่อร้อยแปดพันประการ
ค่ะ
วันนี้วันนี้นายกก็เลยเข้าเงียบ silent period
ค่ะ
เข้าเงียบ
อืม
ปลีกวิเวกใช่ไหมเห็นว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าท่านต้องใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมด้วยเนี่ยนะคะ แต่ว่าที่ฝ่ายค้านเนี่ยที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินจากพรก.กู้เงิน ในฝั่งของท่านนฤมลเนี่ยนะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็กำหนดอย่างชัดเจนนะคะว่าจะนำเงินในส่วนนี้เนี่ยไปใช้ในเรื่องใดบ้าง และทุกโครงการจะต้องมีแผนงานอย่างชัดเจน จะมีคณะกรรมการกลั่นกรองร่วมพิจารณาด้วย แล้วก็ยังมีระบบการตรวจสอบ ซึ่งภาคประชาชนก็สามารถร่วมตรวจสอบได้ รัฐบาลจะนำทุกโครงการเนี่ยเข้าสู่ระบบ เพื่อให้ทุกส่วนสามารถตรวจสอบได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอดูอีกที ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะตอบอย่างไร
คือก็ก็ก็ ไอ้อย่างเงี้ยได้ยินได้ฟังมาเอ่อ
เป็นประจำ
เอ่อทุกรัฐบาล
ค่ะ
เวลาออกพระราชกำหนดก็บอกพร้อมชี้แจงทุกอย่างอะไรเงี้ยนะแล้วก็เงินที่ใช้ทุกบาททุกสตางค์จะให้คุ้มค่าอะไรเงี้ยก็เป็นก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าก็จะจะจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไป
อืม
เอาเป็นว่า เอ่อ เอ่อเนี่ยศึกแรก
ค่ะ
ของคุณประยุทธ์หลังจากที่เอ่ออะไรล่ะหลังจากที่รัฐรัฐสภาปิดช่วงยาวมา
ค่ะ
คราวนี้มันก็จะมีเรื่องประเด็นต่อนะเพราะมันคาราคาซังก็คือขณะนี้ก็ดูท่าทางว่า การต่ออายุ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
ใช้อำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย เข้าใจว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขยายเวลาเนี่ยนะคะ พรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นก็จะไปสิ้นสุดโน่นนะคะ สามสิบ มิถุนายนนั่นเองเนี่ยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะคะก็ทีนี้ก็มีคนถามแน่นอนว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยขยายเวลาออกไปอีกหนึ่งเดือน แต่เรื่องของระยะเวลาของเคอร์ฟิวจะมีการลดลงผ่อนปลนอย่างไรบ้าง
อ๋อ
ในวันพรุ่งนี้ในฝั่งของสมช.หรือว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติ เขาก็จะมีการประชุมกันค่ะ เพื่อดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของว่าจะผ่อนปรนในมาตรการระยะที่สามเนี่ยอย่างไร รวมถึงเรื่องของลดเวลาเคอร์ฟิวหรือไม่อย่างไรด้วยค่ะอาจารย์
อืมอืมก็ตอนนี้เคอร์ฟิวคือห้าทุ่มถึงตีสี่
ค่ะ
การขยับมันก็ขยับได้สองอย่าง
ค่ะ
ขยับให้มันดึกขึ้น
อืม
เที่ยงคืน
ค่ะ
ถึงตีสี่ก็ได้
ค่ะ
นะหรือจะเป็นเอ่อสามห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
เหมือนเดิมนี่แหละไปจบเอาตอน
ตีสาม
ตีสามอะไรเงี้ยนะก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรเพราะว่าจริงๆข้อท้วงติงของฝ่ายค้านเนี่ยเขามองว่าความจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ความจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานซึ่งเป็นการใช้อำนาจตาม สถานตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินอีก ซ้อนกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
คือมองว่าเป็นเรื่องเอ่อไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดจะเยอะ
เหมือนกับว่าพรกฉุกเฉินที่ประกาศออกมาเนี่ยไม่ได้เป็นการคุมโรค
ก็ อ่าใช่
แต่เป็นการคุมการเมืองหรือเปล่า
คือคือจริงๆก็คือ คุมคนที่จะมาชุมนุม
ค่ะ
เพราะว่าห้ามชุมนุมมันสามารถทำได้โดยคือไม่ออกประกาศคือคือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั่นเป็นครอบกรอบใหญ่
ค่ะ
ไอ้ตัวเคอร์ฟิวก็เป็นกรอบเล็กก็จริงๆก็ก็การท้วงติงเขาก็ก็ก็ฟังได้แหละแต่ว่ารัฐบาลคงจะมีอะไรชี้แจงมั้งว่าทำไมจะต้องทำอย่างนั้นเมื่อวานก็ชี้แจงไปแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทนอีกนิดนึงก็แล้วกันถ้าถามนะเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะหาว่าติเรือทั้งโกรนนะเขาก็เขาก็พยายามทำอะไรอยู่นะ
ค่ะแต่ว่า ค่ะ แต่มันมีเรื่องของประเด็นที่ทับซ้อนแล้วก็ตั้งข้อสังเกตกันไว้อยู่อะต่อเนื่องเชื่อมโยงเลยละกันค่ะอาจารย์ไหนๆเราพูดถึงเรื่องของมติครม.ไปแล้วเนี่ยนะคะมาดูภาคเกษตรกรกันหน่อยค่ะที่สับสนกันอยู่ว่ากลุ่มข้าราชการต่างๆเนี่ยนะคะที่เขาทำอาชีพเสริมเป็นเกษตรกรด้วยจะได้รับเงินเยียวยา
ว่า เออเออ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่จ่ายให้เป็นระยะเวลาสามเดือนเดือนละ ห้าพัน หรือเปล่าท้ายที่สุดแล้ววันนี้มติครม.ก็ชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะ
ว่า
เขาบอกว่า ข้าราชการประจำลูกจ้างของหน่วยงานรัฐรวมไปถึงข้าราชการบำนาญที่ประกอบอาชีพเกษตรกรอันนี้ไม่เข้าข่ายเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรค่ะ
ก็ถูกแล้วที่จริงก็หลักการก็เป็นหลักการนี่อยู่แล้วแต่ผมเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ทางกระทรวงเกษตรเป็นคนพุช
ค่ะ
คือส่งไปก่อน
อืม
ทั้งๆที่ควรจะทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าการเยียวยานี่เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
นะคือ มีปัญหาทางด้านการเงินการการทอง แล้วก็ไปทำให้กระทรวงคมนาคกระทรวงการคลังซึ่งเป็นคนกรองเนี่ยเขาไปเอาออกเองอ่าตัวเองจะได้ไม่โดนด่าทางกระทรวงการคลังเขาบอกไม่ใช่หน้าที่ของกูเออโทษไม่ใช่หน้าที่ของผม
ค่ะ อืม ค่ะ ของเขา
คุณไปทำต้นเรื่องมาให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โยนกลับไปที่กระทรวงการกระทรวงเกษตร
ค่ะ
กระทรวงเกษตรก็เพิ่งจะเข้าครม.หาลงหาลือกันก็ก็จบอย่างที่ว่านี่แหละ
อ่าแต่เอาเป็นว่าชัดเจนแล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์คะ คือเขาก็มีการทยเอ่อทยอยโอนเงินไปแล้ว
คราวนี้ไอ้โอนไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอนผิด
ใช่ โอนไปในส่วนของข้าราชการเนี่ยแหละแล้วจะต้องทำยังไง
เออนั่นแหละ อ้าว เงินได้มาไม่ชอบก็ต้องคืนเขา
ค่ะ
ธกสก็คงไปตามดูว่ามันผิดพลาดตรงไหนแล้วก็เอาคืนดิ
ค่ะ ก็คือก็
จ่ายไปแล้วก็ต้องเอาคืน
ถ้าเกิดว่าในเนื้อข่าวเนี่ยนะคะ บอกว่าถ้าหากว่าธกสโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มบุคคลดังกล่าวไปแล้ว ก็คือกลุ่มข้าราชการที่คุณไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะคะ
เป็นเจ็ดเจ็ดแปดหมื่นโทษเจ็ดแปด
จะให้กระทรวงเกษตร เจ็ดแสน คน
เออไม่ถึง
ไม่ไม่ถึง เจ็ดแสน คน
เจ็ดแปดหมื่นคนอะประมาณประมาณหนึ่งแสนคนอะ
ใช่ใช่ คือเขาจะให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประสานกรมบัญชีกลางหักเงินคืนกระทรวงการคลังต่อไป <laughs> ซึ่งกระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมีการส่งรายชื่อเกษตรกรไป เจ็ดแสน คนไปให้กระทรวงการคลังตรวจสอบความซ้ำซ้อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งตรงจุดนี้แหละมีรายชื่อของข้าราชการประจำที่ทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพเสริมอยู่ในข้อมูลชุดนี้ด้วย
มันยังมีทั้งคนตายก็ได้เงินก็ต้องไปเคลียร์กันอะไรกันก็อย่างนี้แหละคือประเทศนี้มันไม่เคยทำอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่เมื่อก่อนเนี่ยใครจนยังไม่รู้เลย
อืม
รู้แต่ว่ามีคนจนแต่ไม่รู้ชื่อนามสกุลที่อยู่มันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงตอนนี้ก็พอรู้แล้วไอ้บัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเห็นไหมก็ค่อยๆขยับก็ทันสมัยขึ้นไปตามลำดับแหละโอเค
ค่ะ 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 แสดงว่าในวิกฤตของโควิด สิบเก้า นี่มันมีการทำอะไร มีอะไรใหม่ๆที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะที่ทำให้เราตื่นตัว
แต่อย่า แต่อย่าอยู่กับเรานานเลย มันไม่ไหว
<laughs> คงไม่ได้อยู่กับเรานานเนี่ยนะคะ เพราะว่ายอดติดเชื้อสะสมเนี่ยนะคะ
เออล่าสุดเป็นไง
สำหรับในประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพันสี่สิบห้า ราย วันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย สาม รายด้วยกัน แต่ว่าทั้ง สาม รายเนี่ยนะคะ อยู่ใน state quarantine ทั้งหมดค่ะ
โอ้
แล้วก็ผู้เสียชีวิตสะสมสำหรับในประเทศไทยก็วันนี้ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ ยังอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ราย ส่วนที่รักษาตัวอยู่ก็มีอยู่ ห้าสิบเก้า รายด้วยกันค่ะ
ก็ลดลงไปเรื่อยๆก็เอาเป็นว่าก็คงเข้าโหมดคล้ายๆกันทั้งโลก
ใช่ค่ะ ค่ะ
โหมดผ่อนปลน
ค่ะ
แล้วก็โหมดออกมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้นเรื่อยๆ
คือทิศทางการแพร่ระบาดของโรคตอนนี้มันอยู่ในช่วงขาลง ถ้าฟังจากคำที่คุณหมอทวีสินได้พูด
ขาลง ขาลงแถวเอเชีย
ค่ะ
ขาลงแถวยุโรปแล้วอาจจะขาลงแถวอเมริกาแต่ว่ามันเป็นขาขึ้น
อืม ค่ะ
ที่อเมริกาใต้
ค่ะ
แล้วก็เป็นขาขึ้นที่แอฟริกา นั้นก็ยังไม่จบหรอกในแง่จำนวนสะสมเพิ่มเติมมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปตามลำดับแม้แต่ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขมันก็ประมาณห้าล้านห้าแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อทั้งโลก
ทางโลก
แล้วก็เสียชีวิตก็จะสามแสนห้าอยู่แล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ประมาณ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าคนเนี่ยนะคะที่เสียชีวิตนะคะสำหรับตัวเลขทั้งโลกค่ะ
อืมอืมอืม อันนี้ก็มีเรื่องหนึ่งที่ดีนะประเทศไทยเนี่ย ลำดับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิกฤตโควิดเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นลำดับที่ถอยหลังจากตารางลงมาเรื่อยๆเมื่อก่อนนะตอนแรกๆเลยเนี่ย
อืม
top five นะผมจำได้ตกอกตกใจกันนะ
ค่ะ
แล้วค่อยๆไล่มาเป็นอยู่ในกลุ่มประมาณยี่สิบกว่า
ค่ะ
แล้วก็เป็นสี่สิบกว่าแล้วก็มาทรงอยู่ประมาณห้าสิบกว่าอยู่พักใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราตกลำดับมาเรื่อยๆเป็นลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ด
ของโลก
ของโลก
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี
ใช่
นะ
ส่วนการข่าวอีกเรื่องหนึ่งที่นำเสนอมาโดยตลอดที่เป็นห่วงกันอยู่นั่นก็คือเรื่องของปัญหาการบินไทย แล้วก็สอบเขาว่าจะยาวด้วยสำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหา วันนี้ทีมทนายของการบินไทยเนี่ยนะคะ ก็ไปที่ศาลล้มละลายกลางแล้วค่ะ รวมไปถึงมีการแต่งตั้งคณะกรรมการออกมาอีกหลายชุด เดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟัง อาจารย์คะเรื่องของการบินไทยจริงๆแล้วเราคุยให้คุณผู้ชมได้ฟังได้รับทราบเนี่ยนะคะมาเป็นลำดับขั้นตอนแต่ถ้าเกิดว่าจะให้นับหนึ่งจริงๆก็คือต้องเริ่มที่กระบวนการที่จะไปสู่ศาลถูกไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เอ่อ วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันของการนับหนึ่ง
ค่ะ
คือเมื่อเช้านี้ ฝ่ายกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทการบินไทยเนี่ยก็นำเอกสาร
เป็นคันรถเลยนะอาจารย์คะ
อ้าวเอกสารประกอบเพื่อไปยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายนะอันนี้ใช้ยื่นคำร้องศาลล้มละลายกลาง
ค่ะ
เพื่อที่จะขอทำแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทย ภายใต้ศาลล้มละลายตามอำนาจในพระราชบัญญัติล้มละลายในหมวดที่ว่าด้วยแผนฟื้นฟูกิจการ สิ่งที่เขาต้องเอาไปก็คือหนึ่ง เอกสารที่พูดถึงสถานะทางการเงินว่าเป็นยังไง
ค่ะ
สองก็ต้องบอกว่ามันมีเหตุและความจำเป็นและความเป็นไปได้ที่จะฟื้นฟูกิจการยังไง
ค่ะ
สามผมไม่แน่ใจว่า จะมีการส่งรายชื่อผู้ที่จะทำแผนฟื้นฟูกิจการหรือเปล่านะ
ค่ะ
แต่อันนี้โดยธรรมชาติแล้วก็จะส่งไปพร้อมๆกัน
อืม
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย ต้องอธิบายก่อนเมื่อส่งเรื่องไปถึงศาลแล้ว ศาลก็จะนั่งพิจารณาเอกสารทั้งหมด
ค่ะ
ก่อนจะมีคำสั่งว่าจะรับคำร้อง ให้บริษัทการบินไทยทำแผนฟื้นฟูกิจการในศาลล้มละลายหรือเปล่า
ในการพิจารณานี้ใช้เวลานานไหมคะ
เออปกติถ้าเอกสารครบถ้วนแล้วไม่มีอะไรสลับซับซ้อน ก็ ก็ เร็ว
ค่ะ
วันสองวันก็จบละ
เราจะรู้ว่ารับหรือไม่รับ
รับไม่รับเนี่ยไม่ยาก
ค่ะ
คือรับไม่รับเนี่ยไม่ยากเพราะว่า
วันถึงสองวันก็รู้แล้ว
ใช่เพราะว่ามันไม่ต้องมีอะไรมากนะเพราะว่าถ้าเอกสารครบตามเงื่อนไขของการจะขอฟื้นฟูกิจการมันก็จบตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่มันยุ่งยาก
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกระบวนการยาวนานเนี่ย มันเป็นกระบวนการเรื่องการทำแผนฟื้นฟูกิจการ
อืม
ซึ่งอันนี้จะต้องมาประชุมเจ้าหนี้ประชุมลูกหนี้ประชุมผู้เกี่ยวข้องแล้วมันก็จะไปต่อว่าเรื่องขั้นตอนต่างๆก่อนที่จะไปศาลล้มละลายอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอให้ศาลสั่ง ทำแผนฟื้นฟูกิจการคราวนี้ขณะนี้ เราถ้าหากเราจะมองให้เห็นความจะมองให้เห็นเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มีการตั้งคณะกรรมการบริษัทการบินไทย
ค่ะ
สี่ท่านนะครับคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์คุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคคุณ
บุญทักษ์หวังเจริญ
บุญทักษ์หวังเจริญ
คุณไพรินทร์ชูโชติถาวร
เอ่ออันเนี้ยเขาไปแทนสี่คนที่ ที่ลาออกไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
มีรายชื่อแต่ว่าช่างพระเถอะเขาไม่ได้เป็นกรรมการบริษัทการบินไทยแล้ว
อันนี้คือการแต่งตั้งกรรมการบริหารไปแทน
ไปแทน ไปคณะกรรมการบริษัทการบินไทยไปแทน
ค่ะ
ไปแทนคนที่ออกไปแต่ว่าก็จะมีคนอื่นที่อยู่ก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีอยู่แปดคน
ถ้ารวมกับสี่ท่านนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสิบสองคน
น่าจะเป็นสิบสองคนอันนี้แต่อันนี้ผมไม่ยืนยันข้อมูลนะแต่ที่เหลือ
ค่ะ
ที่เหลือก็จะมีตัวประธานพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสริน
ค่ะ
รองประธานพลอากาศเอกชาญยุทธสิริธรรมกุลอันนี้เป็นรองประธานคนที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คุณจักรกิจพาราพันธกุลรองประธานคนที่สองแล้วก็รักษากรรมการรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทย
ค่ะ
คุณพีรพลถาวรสุภเจริญคุณนิตยาดิเรกสถาพรคุณวัชราตันติยานนท์คุณสัญลักษณ์ปันวัฒนลิขิตแล้วก็พลอากาศเอกอำนาจจีระมณีใหม่
อืม
ก็เท่ากับสิบสองคนตรงนี้สำคัญเพราะขณะนี้ต้องบอกว่าคนที่มีอำนาจสูงสุดในบริษัทการบินไทยก่อนที่จะทำแผนฟื้นฟูกิจการเนี่ยก็จะเป็นคณะกรรมการบริษัท
ค่ะ ค่ะ
ในคณะกรรมการบริษัทเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งซึ่งจะโอนถ่ายไปเป็นผู้ บริหารแผนฟื้นฟู
จะเกี่ยวเนื่องกันด้วย
อ่าหรือเป็นผู้ทำหรือเป็นผู้ทำแผนฟื้นฟู
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เท่าที่ทราบเนี่ยมีหกคน
ค่ะ
เท่าที่ทราบมีหกคนที่จะเกี่ยวข้องกับแผนฟื้นฟูกิจการโดยตรง
ยืนยันยังคะ
เออยังไม่ยืนยันแต่ว่าก็ก็รับทราบไว้ก่อน
ค่ะ
นะก็ไม่น่าจะผิดมากหรอก
ค่ะ
เออคนแรกคือประธานกรรมการบริษัทการบินไทยคนปัจจุบันนี่แหละ
ค่ะ
คนที่สองเนี่ยก็คือรองประธานกรรมการบริษัทการบินไทยแล้วคนที่สองแล้วก็เป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยหรือดีดีการบินไทย
ค่ะ ที่ขึ้นตามกราฟิกที่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ส่วนอีกสี่คนเนี่ยคือกรรมการเอ่อกรรมการที่ตั้งขึ้นมาใหม่เมื่อวาน
สี่ท่านคุณพีรพันธ์คุณบุญทักษ์คุณไพรินทร์
อันนี้น่าจะเป็นหกคนใช่
คุณปิยะสวัสดิ์
ใช่น่าจะเป็นทั้งผู้ทำแผนฟื้นฟูกิจการแล้วก็ผู้บริหารแผนแผนฟื้นฟูกิจการ
อืม
แต่
ค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อ ศาลอนุมัติแผนฟื้นฟูกิจการแล้วเนี่ยอำนาจทั้งหมด จะมาตกอยู่กับผู้ทำแผนและผู้บริหารแผน
ค่ะ
คณะกรรมการคณะกรรมการการบินไทยทั้งสิบสองคนที่อยู่ก็จะอยู่เฉยๆ แต่เมื่อศาลรับคำร้อง ให้ฟื้นฟูกิจการเนี่ย มันจะมีผลบังคับอันหนึ่งก็คือว่าเจ้าหนี้จะฟ้องร้องไม่ได้
ค่ะ
ขณะนี้ก็ต้องบอกว่าการนับหนึ่งเนี่ยไปนับหนึ่งที่ศาลล้มละลายรอว่าศาลล้มละลายมีคำสั่ง ตามคำร้องขอ ทำแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทการบินไทยซึ่งยื่นไปวันนี้หรือเปล่า
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยสองวันเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าโอเคไหมพอโอเคปั๊บเนี่ยขั้นตอนมันจะเดินไปแต่คราวนี้เราก็ต้องอธิบายต่อไปนะว่า
ค่ะ
ในการดูบริษัทการบินไทยแม้ว่าสถานะของบริษัทการบินไทยในปัจจุบัน
ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้ว
ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจ จากการที่เรานั่งติดตามดูเนี่ยเมื่อมีการขายหุ้นประมาณร้อยละสามของของกระทรวงการคลังไปให้กองทุนวายุภักษ์เนี่ยกองทุนวายุภักษ์ก็จะถือหุ้นในบริษัทการบินไทยประมาณ
ค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อทางกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็มีธนาคารออมสินถือหุ้นอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สิริรวมแล้วกระทรวงการการคลังทั้งถือหุ้นตรงและถือหุ้นอ้อมหรือถือผ่านเนี่ยในบริษัทการบินไทยเนี่ยร้อยละหกสิบห้าโอเคนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การที่บริษัทการบินไทยถือหุ้นโดยกระทรวงการคลังร้อยละหกสิบห้าเป็นอย่างน้อย แต่ว่าไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ลอยเท้งเต้งถูกไหมจะปล่อยขาดไปเลยจะไปปู้ยี่ปู้ยำอะไรไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ก็มีส่วนได้ส่วนเสียกระทรวงการคลังค้ำประกันหนี้บางอย่างก็มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ถือหุ้นกู้อะไรต่ออะไรซึ่งเป็นเรื่องประชาชนด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ภาครัฐก็ยังคงต้องเกี่ยวข้อง
ใช่เพราะฉะนั้นวิธีการของเขาเขาก็ทำขึ้นมาว่าเอาละในเมื่อยังเกี่ยวข้องอยู่ก็ขอเกี่ยวเอาไว้วิธีการเกี่ยวก็คือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ชื่อว่าคณะกรรมการติดตามแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทยถูกต้องไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องคราวนี้องค์ประกอบ ก็จะมีเก้า เก้าคนสิบคนอะไรเนี่ย
บางคนก็บอกว่าเก้าอรหันต์เลยนะคะ
มันไม่ได้อรหันต์อรแหนอะไรหรอกนะ
<laughs> เก้าคนที่ว่านี้มีใครบ้างคะ
เอาเอาคุณรู้ไม่ใช่หรือ
ค่ะเดี๋ยวนุ่นเป็นคนไล่เลียงให้ฟังแล้วนะคะเก้าคนที่ว่านี้เนี่ยนะคะตัวของประธานเนี่ยก็คือแต่งตั้งให้ท่านวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในคณะกรรมการชุดนี้ค่ะ
เออเออเออ โอเค
และตามมาด้วยท่านอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ซึ่งท่านนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะคะให้เป็นกรรมการ
คุณประสงค์ภูลทะเลศคุณชัยวัฒน์ทองคำคูณคุณชัยธรรมชัยทนชัยทัน
ชัยธรรมพรหมสอน
ชัยทันพรหมสอนวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตคุณประกรณ์นินประพันธ์
ค่ะ
คุณรื่นวดีสุวรรณมงคลและคุณประภาสคงเอียดตำแหน่งเขาก็เกี่ยวข้องอย่างคุณประภาสคงเอียดเนี่ยอยู่สครคุณรื่นวดีอยู่ในกกรตกรต
ค่ะ
คุณประกรณ์เนี่ยเป็นเลขากฤษฎีกาคุณวิสิทธิ์เนี่ยเป็นปลัดยุติธรรมคุณชัยทันเนี่ยเป็นผอ.สำนักนโยบายและแผนขนส่งของกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงคมนาคมปลัดกระทรวงการคลัง
ค่ะ
อันนี้ คณะนี้เนี่ยทำอะไร
มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
เอาเอาที่เขาว่าเลยนะ
ค่ะ
ติดตามการแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทยในการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับศาลล้มละลาย
ค่ะ
ให้คำแนะนำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ในการแก้ปัญหานี้เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของภาครัฐ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับศาล อำนวยความสะดวกประสานงานเพื่อประโยชน์กระบวนการฟื้นฟูและปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ครม.หรือรัฐบาลมอบหมายแล้วก็รายงานผลของการดำเนินการฟื้นฟูกิจการในศาลล้มละลาย
ค่ะ
นั้นคนที่เป็นคีย์แมนนี่จะเป็นคุณวิษณุ
ค่ะซึ่งวันนี้คุณวิษณุก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
คุณวิษณุว่าไงเออเนี่ยต้องฟังคนนี้
บอกว่าคณะกรรมการชุดนี้ที่ว่าก็คือคณะกรรมการติดตามการดำเนิน
มันไม่ใช่ super board super bird อะไรหรอก
การแก้ไขปัญหาการบินไทยไม่ใช่ซุปเปอร์บอร์ด คำสำคัญที่ท่านวิษณุพูดในวันนี้เขาบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่ซุปเปอร์บอร์ด แต่เป็นเพียงมินิบอร์ดบอร์ดกระจอกเท่านั้นค่ะ
เออ เออ จะก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีหน้าที่แค่ติดตามคราวนี้ก็จะเป็นตัวกลางไงเป็นตัวเชื่อมไงอย่างที่ผมบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไปยุ่งกับบริษัทการบินไทยซึ่งไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีข้อต่อก็คือไปยุ่งผ่านกระทรวงการคลัง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะมันจะได้ยุ่งงั้นก็เป็นตัวกลางใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้คราวนี้ถามว่าทำไมต้องมีตัวกลาง
ทำไมต้องติดต่อด้วย
เอออันนี้คุณวิษณุว่าไง
ท่านบอกว่าคำตอบก็คือรัฐวิสาหกิจ แปดสิบ กว่าแห่งถือหุ้นกู้ที่อยู่ในนั้นเนี่ย ก็จะมีคนเดือดร้อนไงคะ อีกทั้งตำรวจเนี่ย
คือรัฐวิสาหกิจที่ว่าเนี่ยคือสหกรณ์ออมทรัพย์ของรัฐวิสาหกิจ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
และก็ตำรวจเนี่ยก็ยังต้องมีการสอบสวนว่าใครผิดใครถูกในเรื่องของการขายตั๋วหรือขายอะไรต่อมีอะไร รัฐบาลก็จะไม่มีโอกาสทราบ
ก็คือคือคือสหกรณ์ตำรวจเนี่ยเขาสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเนี่ยเขาไปให้เขาไปให้บริษัทการบินไทยกู้ในรูปของตั๋วเงิน
ค่ะ ค่ะ
อธิบายอย่างเงี้ย
และขณะเดียวกันอาจจะมีการไปยืดการเข้าสู่กระบวนการแผนฟื้นฟู ซึ่งสุดท้ายก็จะไม่รู้ว่าทำอะไรที่ไหน ข้อสำคัญคือการบินไทยยังสามารถที่จะบริหารองค์กรอยู่ได้ โดยยังคงต้องใช้สนามบิน และติดต่อกองทัพอากาศ ซึ่งหากไม่ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา ก็จะไม่มีช่องทางตรงนี้ แล้วก็อาจจะทำให้การฟื้นฟูสะดุดได้ จึงเป็นเหตุและผลที่ต้องตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาค่ะ
นี่แหละ คือ ตอนแรกอะ ถ้าเราพูดถึง super board เนี่ย
ค่ะ
อันนั้นมันเป็นคณะกรรมการกำกับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า เอส ซี
ค่ะ
Steering Committee
อืม
อันนี้ใหญ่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 จริง
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นคณะกรรมการเขาเรียกว่า จะเรียกว่า facilitate
ค่ะ
คือเป็นคนเอื้อ อำนวยความสะดวก ในการที่จะต้องยึดโยงเกี่ยวกับภาครัฐ
ค่ะ
เพราะถ้าไม่มีคนไปคอยเคาะแล้วเนี่ยกระบวนการมันไม่เดินหน้าหรอก
แล้วมันจะไม่เร็วด้วย
คือมันจะไม่มีเจ้าภาพหนึ่งมันจะไม่มีคนคอยสอดส่องว่ามันขั้นตอนไปถึงไหนแล้วถ้าเกิดมันมีความผิดพลาดในขั้นตอนกระบวนการฟื้นฟูเนี่ยมันเสียหาย
แต่ตอนนี้จะว่าไปแล้วเนี่ยก็เร็วเป็นสเต็ปเลยนะคะอาจารย์ คือเราแน่ชัดแล้วเนี่ยว่าการบินไทยไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ แต่ว่ากระทรวงการคลังยังเป็นผู้ที่ถือหุ้นใหญ่อยู่ และหลังจากนั้นก็มีการตั้งกรรมการบริหารคนใหม่ออกมาอีก สี่ คน นะคะเป็นลำดับขั้นตอนและก็มีการตั้งในส่วนของคณะกรรมการติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหาการบินไทย เก้า คนอย่างที่บอกไปและเราก็ได้เห็นในส่วนของรายชื่อของผู้ทำแผนด้วยที่เป็นการข่าวในเบื้องต้น
อ่าฮะอ่าฮะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง follow ต่อไปเออ ผมก็ไม่แน่ใจนะเห็นบอกว่าอาจจะเร็วด้วยซ้ำไปว่าศาลฟื้นฟูไอ้โทษศาลล้มละลายเนี่ย
ค่ะ
อาจจะนะอาจจะนะอาจจะมีคำสั่ง
ค่ะ
ตามคำร้องที่ยื่นไป วันนี้
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เลย
อ๋อ
อ่าถ้าอย่างนี้ก็จะเห็นชัดคือเรายังไม่เห็นรายละเอียดไง
ค่ะ
ว่าบริษัทการบินไทยในการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าหนึ่งคุณจะต้องหนี้สินล้นพ้นตัว
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าถ้าหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะนะ
อืม
เอางบการเงินไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่ยังไม่ผ่านผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยเป็นตัวนำร่องตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อจบไตรมาสที่หนึ่งอย่างที่เคยวิเคราะห์ไปว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่า ส่วนของผู้ถือหุ้น ของบริษัทการบินไทยเนี่ย
ค่ะ
คงจะ ติดลบแล้วล่ะ อันนี้ก็คือสภาพหนี้สินล้นพ้นตัว
อ๋อ ค่ะ
อ่าคราวนี้ถ้าเกิดว่าแผนถ้าเกิดว่าการยื่นคำร้องออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีคนสองกลุ่มที่จะต้องกระตือรือร้นมากๆอันนี้พูดทิ้งไว้ก่อนพูดทิ้งพูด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 ทิ้งท้ายไปก่อน
นั่นคือ ค่ะ
หนึ่งคือบรรดาเจ้าหนี้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
คุณจะต้องไปเข้าแถวต่อ เข้าเข้าแถวต่อเข้าแถวเพื่อรอการชำระหนี้หรือเพื่อดูว่าในแผนฟื้นฟูชำระหนี้ให้คุณยังไง
ค่ะ อ่ะสอง
พนักงานบริษัทการบินไทย
อื ม ค่ะ
สิ่งที่คุณปริวิตกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ค่ะ
มันจะชัดเจนในขั้นตอนนี้แหละ
ค่ะนะคะเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยในวันพรุ่งนี้รอดูอีกทีเนี่ยนะคะว่าศาลนั้นจะว่าอย่างไรวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ